โอ้ทุ่ง
บันนี่ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ดอกไม้สวยงามมากเลยนั่นเนี่ย นานๆจะเห็นดอกไม้สวยๆในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แบบนี้ อู้นี่ก็เป็นช่อหนึ่งแต่ช่อนี้สวยกว่า
โอ้โอ้
ถ้าจะสร้างบ้านก็ควรจะสร้างบ้านที่มีดอกไม้สวยๆแบบนี้ห้อมล้อม ฟึ่ม
โอ้
โอ้ ได้แล้วบ้านบันนี่ ฮ่าฮ่า
ว้าว
เจ๋งมากเลยแฮะ
บันนี่ยังกับโดราเอมอนเอาบ้านออกมาจากกระเป๋าได้นะ
มีบ้านแล้วก็ต้องป้องกัน การที่เราจะป้องกันบ้านได้เราก็ต้องมีกำแพงสินะ
อ๋อ
อื
โอ้
ม อยากให้สวนบ้านมีสวยๆแบบนี้ก็ดอกไม้อยู่ตรงนี้กำแพงบ้านก็ต้องอยู่ ฟั่ม
ว้าว
โอเค ตอนนี้ก็สวยเรียบร้อยแล้ว เข้าบ้านฟับ อืม
โอ้มันเป็นได้ยังไงกันเนี่ย
แจ่มโบ๊ะไปเลย
ทุกอย่างสร้างขึ้นในพริบตาเดียวแค่กระพริบตาแวบเดียวบ้านก็เกิดกำแพงก็เกิดโหกำแพงนี่ยังกับปราสาทเลยนะชายก็เห็นทุกกระบวนการที่บันนี่สร้างใครจะไปคิดว่าทุกอย่างมันสร้างได้ง่ายได้ขนาดนี้นะ ว้าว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 ชายก็อยากเข้าไปด้วยนะเอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
เปิดประตูเปิดออกดู
โอ้ มีเสียง
ว่าใครมา
โอ้
อ่า
บ้านพัง ศัตรู
เย
ยิง ยิ้ง
ย
ไปไหนแล้ว
โอ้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 ตายแล้วตายแล้ว โอ้เพิ่งเคาะบ้านบันนี้พังมาตั้งอ
ยิงยิง ยิง ศัตรูศัตรู
ีเออโอ้ย ฉันเองฉันเองฉันเอง
ศัตรูยิง
บันนี่ฉันเองชายเกิลชายเกิลชายเกิล
โอ้ตายตายตายศัตรูแข็งแกร่ง ศัตรูแข็งแกร่งมาก
ชายเกิลเองชายเกิลเองชายเกิลเอง้
โอ ศัตรูเข้าบ้านแล้ว ศัตรูเข้าไปในบ้านแล้ว
โอ้เดี๋ยวหยุด
ช่วยด้วย
โอ้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
โอ้ เย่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  โอ้ ขังศัตรูไว้ในบ้าน นี่แน่
โอ้
อ้าว พัง
เออ ฉันไม่ได้ทำนะรอบหลังน่ะ
อ่า ไม่ได้ ปึ๊บ นี่ ชายเกิล เธอเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงเนี่ย เธอไม่รู้เหรอ มีเจ้าหมาเที่ยวเตะเตะตะเวนห้อมล้อมเต็มไปหมดน่ะ
อ่ะไม่รู้ฉันเข้ามาฉันแบบจับตาดูเธออยู่แต่ฉันไม่เห็นหมาน่ะ
โอ้โห ตอนนี้มันมีหมาในเรื่องอะไรนะ บัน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 น่ะ
ในบันบันมีหมาด้วยเหรอ
ไม่มี มันนี่มั่ว <laughs> แต่มันมีเจ้าแก๊งสี่ขาที่เหลือสองขาน่ะ เจ้าอะไรนะ
ไอ อ๋อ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 เจ้าหมา DogDay หรือเปล่า
ใช่ใช่ DogDay DogDay ปั่นป่วนป้วนเปี้ยนเต็มไปหมดเลย ชายเกิลเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฉันก็อืมไม่ได้ทำอะไรนะแค่จะเข้าบ้านเธอเคาะบอกให้เธอเปิดประตูนิด หนึ่งเออ
นั่นไงมันมาแล้ว โชคดีแต่ที่กำแพงเรากันมันอยู่
อ๋อ
ไม่งั้นมันคงพังกำแพงเราไปแล้วน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ฉันว่าเราต้องสร้างอาณานิคมอยู่ในกำแพงนี้แล้ว
โอ้ เฮ้ยมันป้วนเปี้ยนจริงๆนี่เลยเป็นเหตุผลที่เธอต้องสร้างบ้านใช่ไหมน่ะ
ถูกต้องเธอไม่รู้เลยเหรอว่ามันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะชายเกิล
ไม่รู้นะสิมันหลอนมากเลยมันพยายามคืบคลานเข้ามาในบ้านเธอน่ะ
เฮ้ยง่วงจังอืมไทยก็ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันป้วนเปี้ยนแบบนี้เราก็นอนไม่หลับแน่เลยฉะนั้นแล้วอาจจะต้องทิ้งระเบิดลงไปสักลูกเพื่อให้มัน ไม่อยู่ในตรงนี้สัก รอบหนึ่งก่อนนี่แน่
โอ้โอ้
ถอยถอยถอย
โอ้โอ้ เอ้ยเคลียร์อ้าวอ้าวอ้าว
บลึ้ม อ้าวเคลียร์
เอ้ยบันนี่ เคลียร์หมดเลยบ้านก็ไม่เหลือโอ้โห
โอ้ตายแล้วถ้าเคลียร์แบบนี้ต้องสร้างบ้านหลังใหม่นะสินี่แน่โยนไปเคลียร์ก่อนลูกหนึ่ง
ว้าว เย้ย
อ่าไปสร้างบ้านหลังใหม่ดีกว่าบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล
เธอสร้าง เย้ เอ้ยเธอสร้างบ้านขึ้นในพริบตาเธอก็ทำลายมันในพริบตาเช่นเดียวกัน
ว
หลังจากที่บันนี่ได้ระเบิดบ้านตัวเองไปแล้วชายก็เลยได้ไอเดียมาว่าชายก็จะใช้เพิงอิฐตรงนี้แหละเป็นบ้านน่ะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นชายก็ต้องสร้างรั้วก่อนนี่ โอ้โหโอ้จับไว้ เชิบ โอเค อ่า เฮิบ ฉันก็ต้องสร้างรั้วให้รอบรั้วรอบขอบชิดแล้วเราจะอาศัยอยู่ในนี้เท่านี้เราก็จะปลอดภัยแล้วแหละ เชิบโอเค เชิบ เชิบ นี่งั้นสร้างไว้ก่อน เชิบ เอาออกมาให้ครบก่อนนะเชิบเพิบเพิบโอเคโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวฉันก็จะค่อยไปจับตั้ง เชิบ โอเค เอาไว้ป้องกันเจ้าหมา เจ้าหมา DogDay มันหลอนมากเลยนะทุกคน เชิบ รั้วรอบขอบชีต อ่า ปิดเท่านี้ก็น่าจะเอาอยู่เชย เชิบ โอเชิบ เออ จับตั้งจับตั้งชึบและประตูเล็กอีกหนึ่งบาน เป็นอันจบฝั่งนี้ เคลียร์ แล้วก็ทางฝั่งนี้ต่อโอ้ไม่เอาอันนี้ดีกว่าต้องเป็นอันแผ่นใหญ่อุ้ย โอเค ชื่อเอ้ยล็อก โอ้โอ้ช่างยากเย็นซะเหลือเกินในการสร้างบ้านด้วยตัวเองน่ะนี่แค่สร้างรั้วนั้นเนี่ยอยากจะทำได้แบบบันนี่บ้างจังสร้างปุ๊บใช้เวลาในการสร้างเพียงแค่กระพริบตาเดียวก็เอาอยู่น่ะเออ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 ปิดรั้ว ทำรั้วเอ้ยนี่ใช้ก็ใช้วิธีเกมโกงแล้วนั่นเนี่ย ใช้กำแพงอิฐตรงนี้เป็นบ้านส่วนหลังบ้านก็แบบว่าไม่ต้องรั้วเยอะเอาแค่นี้พอ เออเออโอเค เชิบเชิบ สำเร็จรั้วอีกหนึ่งเป็นอันจบ โอ้ยังไม่พอนี่นะกำแพงนี้มันกว้างมาก โอ้ ปิวฟิวหาย เท่านี้ชายเกิลก็สามารถอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขสบายใจได้แล้ว นี่แหละบ้านของชายเกิลเอาได้ไหมได้หรือเปล่าทุกคนว่าได้ไหมน่ะโอ้ในที่สุดชายเกิลก็ได้สั่งบ้านน็อกดาวน์มาลงแล้วเฮ้ยสร้างบ้านน็อกดาวน์มาลงในบริเวณบ้านของชายเกิลที่มีรั้วรอบขอบชิดแบบนี้ โอ้แข็งแรงปลอดภัย ถึงทำจากไม้แต่ว่าปลอดภัยน่ะโอ้เข้าไปอยู่ในบ้านสิ น่าจะป้องกันเจ้าหมาได้เป็นอย่างดี โอ้โอเค แบบนี้แหละผ่าน ทุกทีเรามีแถบบ้านแต่เราไม่มีรั้วที่แข็งแรงรอบนี้รั้วเราเป็นอิฐที่แข็งแรงหนาพร้อมกับเหล็กกล้ารอบบ้านทุกคนว่ารอบนี้ชายก็จะรอดจากเจ้า DogDay ได้ไหม เอ๊ะถ้าทุกคนคิดว่ารอดกดหนึ่งถ้าคิดว่าไม่รอดกดสองว่าแต่บันนี่ไปไหนของเขาแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าวิ่งหนี DogDay อยู่นะ
โอ้ โอ้
โอ้พูดไม่ทันไหลเสียงมาแล้วโอ้โอ้อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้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 
โอ้ช่วยรวยช่วยรวย
โอ้โอ้ โอ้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 เสียงให้ช่วยบันนี่เข้ามาเข้ามาในบ้าน
โอ้ โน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 ข้างบ้านข้างบ้านเธอน่ะมันจะพังล้วนแล้ว
โอ้ เฮ้ยมันพังไม่ได้หรอกรั้วนี้มันแข็งแรงมากเธอรีบเข้ามาในบริเวณบ้านฉันเร็ว้
โอ โอ้ตาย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 ชุบกระโดด
เออบันนี่ระวังโอ้ยตกใจหมดคิดว่าจะไม่รอด
โอ้ยแย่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 เกือบไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โอ้
โอ้ชายเกิล มันเยอะเกินไปน่ะเออกระโดดขึ้นหลังคาดีกว่า
โอ้ โอ้เธอไม่ต้องห่วงบ้านฉันรั้วเป็นอิฐหนาขนาดนี้พร้อมกับเหล็กกล้าเพราะฉะนั้น ปลอดภัยจากเจ้า DogDay แน่นอนมันคงไม่มีรูรั่วตรงไหนที่จะทำให้มันเข้ามาได้หรอกมั้ง เอ๊ะ โอ้ถ้ามันเข้าไม่ได้แบบนี้ฉันก็จะจัดการมันก่อนเลยละกันนะ เชื่อ เฮ้ย นี่แน่เฮ้ยโอ้ สะท้อนกลับ
โอ้ยตายแล้ว
นี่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 
โอ้ใช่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 จริงด้วย
นี่นี่นี่ใช่เราต้องจัดการมัน
จัดการมัน นี่แน่ฮ่าจัดการมัน
เห็นไหม ฮ่าโอ้
นี่แน่
ยรั้วรั้วรั้วพังรั้วพังรั้วหลุดโอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้รั้วหลุดรั้วหลุด โอ้ใจก็ใจก็ใจก็ยิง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 โอ้ยจัดการได้หนึ่ง
โอ้ตายแล้วเอาบ้านบ้านฉันหายไปไหน
อ้าว
ตาย เออ
เอาบ้านหายไปไหนอะ
เอาบ้านหาย
โอ้บ้านหายตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้วมีแต่รั้วไม่มีบ้าน
โอ้บันนี่โดนครับเมือบแล้วจ้า
โอ้ตายเธอโอ้กระสุนนี่แน่ เอ
ชายเกิล้เธอเหมือนเธอขังตัวเองอยู่ในรั้วเลยนะ
ย ใช่เลยตอนนี้ กลายเป็นว่าฉันขังตัวเอง
โอ้โห ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
อ่าฉันขังตัวเองไว้กับเจ้า DogDay ทั้งหลาย
อ๋อไม่ใช่ชายเกิลมันเข้ามาจากประตูหลังนะเธอปิดไม่แน่นนะ
โอ้วันหลังสงสัยตอนสร้างบ้านเราต้อง คิว ซี ดีๆ อีกรอบ รอบนี้ คิว ซี ไม่ผ่าน รั้วเป็นรู รับ DogDay เข้าบ้านได้เฉยเลยให้ตายเถอะ